ฉิบหายเพราะปลาร้าย ภิกษุทั้งหลาย ภัยอันเกิดแต่ปลาร้ายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือ คนบางคนมีศรัทธา ออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เพราะคิดเห็นว่า เราถูกความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจครอบงำเอาแล้ว เป็นคนตกอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะปรากฏมีได้ ดังนี้ ครั้นบวชแล้ว เวลาเช้าเธอครองจีวร ถือบาตร เข้าไปบิณฑบาต ในย่านหมู่บ้านหรือนิคม ไม่รักษากาย ไม่รักษาวาจา ไม่รักษาจิต ไม่กำหนดสติ ไม่สำรวมอินทรีย์ในที่นั้นๆ เธอได้เห็นมาตุคาม ที่ห่มชั่ว นุ่งชั่ว เมื่อเธอเห็นมาตุคามที่ห่มชั่ว นุ่งชั่ว ราคะก็เสียบแทงจิตของเธอ เธอมีจิตถูกราคะเสียบแทงแล้ว ก็บอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุชนิดนี้เรียกว่าผู้กลัวภัยอันเกิดแต่ปลาร้าย แล้วจึงบอกเลิกสิกขา หมุนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ภิกษุทั้งหลาย คำว่าภัยอันเกิดแต่ปลาร้ายนี้ เป็นคำแทนชื่อสำหรับเรียกมาตุคาม ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าภัยอันเกิดแต่ปลาร้ายแล